สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้ อากาศที่นี่เย็นมาก ก็เลยคิดถึงสิ่งหนึ่งนี่ค่ะ มันคือ เขาจะเรียกว่าข้อมือก็ได้เนาะ แต่ว่ามันถักมาจาก มันเป็นงานฝีมือค่ะทุกคน ฟ้าซื้อมาจาก เอ่อ เพื่อนนะคะ ที่เขาขายใน Facebook ซึ่งเขารับถักทุกอย่างเลย เลยเนี้ยเราก็ชอบเนาะ ก็สั่งเข้ามาสามชิ้น สามชิ้นแรกก็คือร้านเดียวกันนะคะ แต่ว่าไอ้สองชิ้นเนี่ย คือเป็น เอ่อ ที่ ที่ใส่เท้าอะทุกคน ที่แบบเหมือน สาวอินเดียเขาใส่อะ เออ อันนี้แหละ ฟ้าชอบมากเลย เนี่ย สั่งเข้ามาสองชิ้น คือจริงๆมันต้องเป็นคนที่เท้าสวยมากเลยนะ พอใส่แล้วมันจะสวยมาก คนเท้าเรียว เท้าขาว เท้าสวยอะ จะใส่สวยมาก แต่บังเอิญว่า เราเนาะ เป็นคนแบบทำไร่ทำนามาเนาะ ทำสวน ทีเนี้ยเท้าเราแขนเรามือเรามันก็จะแบบค่อนข้างถึกดึกดำบรรพ์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ เอาเหอะนะ เราชอบเนาะ เราก็ใส่เนี่ย ทุกคนวิธีการใส่เขาก็จะถักมาแบบนี้นะ เขาจะมีแบบให้เราแล้วเราก็สั่ง จะมีกระดุมติดแบบนี้เนี่ย มันก็จะอุ่นนะ อุ่นแล้วก็สวยด้วย เราก็ใส่กับชุด สีสันสดใสของเราเนาะ สั่งมาสองสี สีฟ้า เอ่อ สีชมพูบานเย็นกับสีฟ้า แจ่มๆเลย เห็นมาแต่ไกล เนี่ย เอ่อ ตอนช่วงไหนนะที่ไปเที่ยวเหนือทุกคน เราก็จะเหมือน เราก็จะเห็นพวก เอ่อ ชนเผ่าเขาใส่กันเนาะ มันสวยอ่ะ เราก็อยากได้ แต่ทีเนี้ยส่วนมากของชนเผ่าเขาจะมีแบบ พวกกระดิ่ง พวก อ c เซสซอรี่อะไรเยอะๆอ่ะ ทีเนี้ยเวลาเราใส่มันก็จะหลุดใช่ไหม เราก็อยากได้เป็นผ้า ก็พอดีไปเห็นในเพจของเพื่อนใน Facebook ค่ะ ก็เลยสั่งเขา ก็สวยนะทุกคน ใส่ นี่อันนี้ยิ่งสวยเลย อันนี้เป็น เป็นด้ายที่แบบ มีราคานิดนึง สีอาจจะ อาจจะเป็น เป็นธรรมดาของทุกคนเนาะ แต่สำหรับเราเราชอบเนาะ ก็สวยนะ นี่ไง ใส่แบบนี้ทุกคน อันนี้กระดุมสี่เม็ด ส่วนสีชมพูกับสีฟ้านะจะมีกระดุมสองเม็ด นี่ เดี๋ยวจะมาใส่ตัวนี้ให้ดูนะ ขออภัยด้วยนะคะ เท้า ใหญ่ ถึกนิดนึง ทำ ทำไร่ทำนาเนาะ ไม่ดราม่าเนาะทุกคนเนาะ นี่ ถ้าคนเท้าสวยๆใส่มันจะสวยมากเลยนะ สีชมพูนี่ยิ่งสวยเลย สีชมพูนูดทุกคน ใส่แบบนี้ นี่ สวยชอบมาก <laughs> ขอบคุณนะคะ